ราศีกรกฎนะครับ ดวง จุดแข็งจุดอ่อน โอกาสภาวะคุกคาม การวิเคราะห์ตามหลัก SWOT analysis นะครับ ภาคพื้นดวงชะตา สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ท่าน จะพบเจออะไรบ้าง มี จุดดีจุดด้อยนะครับ แล้วก็โอกาสต่างๆที่จะเข้ามาดีๆ รวมถึงสิ่งที่คอยที่จะเป็นพยานอันตรายที่ท่านต้องระมัดระวัง เรามาดูนะครับ จุดเด่นนะครับ จุดแข็งนะหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า strength นะครับของ ท่านนะครับว่า ในดวงเดิมพื้นดวงของท่านเป็นอย่างไรนะครับ เราก็จะดูไพ่3ใบด้วยกันนะครับ ใบแรกนะครับเป็นเหตุการณ์ต่างๆครับที่ท่านจะพบเจอใบที่2ครับก็จะเป็น คนที่สนับสนุนนะครับ คนที่คอย ทำให้เรื่องต่างๆเกิดขึ้นนะครับ ใบที่3จะเป็นเรื่องของคำแนะนำนะครับว่าเราควรจะทำอะไรนะครับ เราควรจะหลีกเลี่ยงอะไรนะครับ เพื่อว่าจะได้ประสบความสำเร็จตามที่เราต้องการและใช้ จุดเด่นนะครับ จุดแข็งเรา ไปสู่ความสำเร็จของเราได้ของชาวราศีกรกฎนะครับ ก็ไพ่ชุดแรกนะครับไพ่ใบที่1เป็นไพ่ Tower ไพ่ตึกนะครับแต่ท่านอาจจะตกใจหรือว่ารู้ความหมายของไพ่ตัวนี้แล้วนะครับ เมื่อมาอยู่ที่จุดแข็งนะครับ เราก็เอาข้อดีของไพ่ชุดนี้นะครับมาอ่านนะครับ จุดแข็งนะครับของ คนที่ได้นะครับไพ่ตึกเนี่ยก็คือว่าเวลาที่คนอื่นเขามีปัญหากันนะครับ เรานะครับสามารถรอดได้นะครับเป็นข้อดีของชาวราศีกรกฎนะครับ เพราะว่าท่านเองนะครับเป็นคนอารมณ์อร่วย เป็นคนโอบอ้อมอารีนะครับ เวลาถึงเวลามีปัญหาปุ๊บก็จะมีคนคอยเข้ามาช่วยเหลือ คอยเข้ามาประคับประคองนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ต้องตกใจนะครับ ท่านเป็นคนที่มีความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะครับ สามารถที่จะ พ้นอุปสรรคนะครับ แล้วก็เตรียมวางแผนในการแก้ไขอุปสรรคได้อย่างดีนะครับ อุปสรรคต่างๆที่มาแป๊บเดียวก็แก้ได้นะครับสำหรับท่านนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษอยู่แล้วนะครับ ในการ แก้ปัญหาที่ฉุกเฉินต่างๆนะครับ ถึงแม้คนอื่นนะครับจะเจ็บปวดอย่างไรนะครับ หรือว่า ได้รับผล พิษจากเศรษฐกิจณปัจจุบันนะครับ หรือว่าในอนาคตนะครับของท่านก็ไม่ได้รุนแรงไม่ได้ ทรหดอดทนหรือว่าไม่ได้ มากมายเหมือนคนอื่นนะครับก็สามารถที่จะฟันฝ่าสามารถที่จะก้าวข้ามอุปสรรคนั้นไปได้นะครับถือว่าเป็นข้อดีเป็นข้อเด่นของตัวท่านเองนะครับในการที่จะกระทำสิ่งต่างๆเมื่อเข้ามุมอับปุ๊บก็สามารถที่จะหาทางออกได้ตัวนี้เป็นข้อดีนะครับเป็นข้อสุดแข็งนะครับของท่านชาวราศีกรกฎใบที่2นะครับของ ชุดจุดแข็งนะครับก็คือ Page of Swords นะครับซึ่งบ่งถึงว่า ลักษณะคนที่เข้ามาสนับสนุนของท่านในเรื่องของจุดแข็งหรือว่านิสัยใจคอของท่านในเรื่องของจุดแข็งนะครับตรงนี้ก็เราก็จะเห็นนะครับเป็น เด็กถือดาบนะครับก็ถึงแม้จะมีอุปสรรคต่างๆนะครับท่านก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะครับเราจะเห็นนะครับภูเขาหิมะที่สวยงามด้านหลังนะครับแล้วก็มีแดดทอแสงเข้ามานะครับแสดงว่าโอกาสดีๆมีมาแน่นอนนะครับถ้าเราใช้เด็กที่ มีความฉลาดนะครับเด็กที่สามารถที่จะปรับปรุงตัวแปรเปลี่ยนตามสภาพธรรมชาติได้นะครับเขาจะสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลเรานะครับเด็กคนนี้นะครับอาจจะดื้อสักนิดหนึ่งนะครับหรือว่านิสัยท่านเองนะครับอาจจะมีความดื้ออยู่บ้างครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นความดื้อก็สามารถที่จะช่วยให้เราเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับรวมถึงเขาจะเป็นคนที่พูดเก่งนะครับเอาใจเก่งนะครับแต่ว่า ปัญหานิดนึงก็คือว่าอาจจะทำอะไรไม่ค่อยทนนะครับทำอะไรแป๊บเดียวแล้วก็ไปอย่างอื่นนะครับตรงนี้ก็ต้องว่ากันไปนะครับปรับปรุงนิสัยกันบ้างนะครับตรงนี้ก็ถือว่า เป็นนิสัยที่เราจะต้องปรับปรุงนะครับเพื่อ ความสำเร็จในอนาคต ไพ่ ใบที่3นะครับก็คือ สี่เหรียญนะครับสี่เหรียญนี่ก็เป็นลักษณะของท่านเองด้วยนะครับแล้วก็ ข้อแนะนำก็ท่านก็จะทราบดีว่าท่านจะเป็นคนชอบเก็บหอมรอมริบนะครับพยายามที่จะไม่ลงทุนอะไรที่เสี่ยงๆนะครับแล้วก็เป็นข้อดีนะครับก็สามารถที่จะเก็บเงินเก็บทองได้ด้วยตัวท่านเองครับสามารถที่จะ ทำอะไรต่างๆให้เป็นปึกแผ่นด้วยความสามารถของตัวท่านเองครับพยายามที่จะกดเหรียญทั้ง4ไว้นะครับไม่ให้ใครมา ก้ำกลายได้เลยนะครับแล้วก็จะมีเงินมีทองมีแรงต่างก็จากการที่ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยนะครับหลายๆคนอาจจะว่าท่าน ตนีทีเหนียวมากเกินไปประหยัดมัธยัสถ์มากเกินไปไม่เป็นไรนะครับเราก็พยายามที่จะ ทำสิ่งต่างๆให้เกิดผลนะครับก็คือท่านก็ค่อยๆเก็บค่อยๆ ทำสิ่งต่างๆค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ จะ ประสบความสำเร็จนี่ก็เป็นจุดแข็งของท่านอีกข้อหนึ่ง ในภาคของจุดอ่อนนะครับจุดอ่อนเราก็เอา ข้อไม่ดีของไพ่ที่เราเปิด มาแปลความหมายนะครับ ชุดแรกนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องจุดอ่อนเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ The Empress นะครับ Empress เนี่ยความรู้สึกขาดแคลนสิ่งต่างๆนะครับไม่ได้ เติมเต็มอย่างคนอื่นเขานะครับคนอื่นมีคนคอยช่วยเหลือคนอื่นมีทรัพย์สมบัติมากมายคนอื่นมีนู่นมีนี่นะครับบางทีเราก็ทำให้ใจเราเนี่ยเครียดไปกับมันนะครับว่ามัวแต่ เอาตัวเองครับไปเทียบกับคนอื่นและเทียบกับคนที่ดีกว่า เทียบกับคนที่มีมากกว่านะครับทำให้เรารู้สึก เราเนี่ยมีน้อยกว่าแต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเราเลือกคนที่เทียบนะครับหรือไม่ต้องไปเทียบกับใครเขานะครับดูว่าสภาพของเราเป็นอย่างไรสภาพของเราก็เป็นคนที่มีความอบอ้อมอารีสิ่งต่างๆที่ดีก็มีอยู่ประจำตัวอยู่แล้วนะครับอย่าไปเทียบกับคนอื่นหรือว่าอย่าไปมองว่าทำไมเราไม่มีนู่นไม่มีนี่นะครับไม่มีสิ่งต่างๆเหมือนเขาจริงๆเราก็มีนะครับมีทั้งสิ่งดีนะครับมีทั้ง เงินทองที่พอใช้อยู่แล้วนะครับท่านเองก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันหรือว่าไม่ต้องไป คิดมากมายว่าเราขาดนู่นเราขาดนี่จริงๆอ่ะเรามีสิ่งต่างๆพร้อมสมบูรณ์อยู่แล้วไพ่ใบที่2ในของจุดอ่อนนะครับก็เป็นบุคคลหรือลักษณะนิสัยนะครับที่ทำให้ท่านรู้สึก ไม่ทัดเทียมกับคนอื่นนะครับก็คือ Knight of Swords นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของคนที่คอย เป็นศัตรูกับเรานะครับที่เราบางทีก็ทั้งเห็นทั้งไม่เห็นนะครับบางทีก็อาจจะเป็นเพื่อนของเราที่คอยมาให้ข้อมูลว่าคนนั้นดีกว่าเราคนนี้ดีกว่าเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอย่าไปฟังเขามากนะครับเราจะไปคิดมากเราจะไป ส่วนใหญ่ก็จะนำพาเราออกนอกทางออกนอก สิ่งที่เรา ต้องการสิ่งที่เราจะเป็นนะครับพวกนี้ทำให้เราไขว้เขวทำให้เราหลงทางนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็พยายามหลีกเลี่ยงนิสัยที่คิดมากนะครับหลีกเลี่ยงนิสัยที่ชอบ ฟังข่าวนู้นข่าวนี้โดยเฉพาะข่าวที่เป็นลบนะครับข่าวลือเรื่อง นินทาว่าร้ายคนนู้นคนนี้สิ่งเหล่านี้มันไม่เป็นประโยชน์นะครับสิ่งเหล่านี้มีแต่โทษนะครับมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปเสพมันเยอะๆนะครับแล้วก็เราก็ จะ เสียเวลานะครับแล้วก็เสียใจในสิ่งที่เราอยากจะทำอยากจะนั่นมัวแต่ มาคิดอะไรต่างๆที่มันไม่เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ออกจากจุดนี้ให้ได้ คำแนะนำสำหรับเรื่องจุดอ่อนนะครับท่านได้ไพ่8ถ้วยนะครับก็เป็นไปได้นะครับก็คือ พยายามนะครับ ห่างไกลจาก คนที่ว่ามานะครับแล้วก็พยายามทำอะไรต่างๆให้เป็นระเบียบแบบแผนมากขึ้นนะครับไม่ต้องไปสนใจใน ถ้วยที่ล้มลงแล้วนะครับเรามาสนใจในถ้วยที่ตั้งอยู่นะครับทำยังไงเราจะมีน้ำเข้ามาที่ถ้วยนี้นะครับทำอย่างไรจะ มีสิ่งต่างๆที่ดีนะครับเข้ามาใส่ถ้วยที่รองรับ สิ่งดีๆได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เราตั้งใจนะครับเหมือนกับในไพ่นะครับก็มองอะไรนะครับมองให้ตรงมองให้ชัดนะครับแล้วก็มองตามความเป็นจริงนะครับ อย่า มองอะไรนะครับด้วย ใจที่ มีอคตินะครับเราก็จะทำให้ เรามีปัญหาขึ้นได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นมองอะไรให้ตามความเป็นจริงนะครับแล้วก็เราจะได้สิ่ง ที่จริงๆกลับมาไพ่โอกาสนะครับสำหรับท่านชาวราศีกรกฎนะครับไพ่ใบที่1นะครับเป็นไพ่ไฮโดรแฟนนะครับหรือเป็นไพ่พระนะครับตรงนี้ก็ท่านเองก็มีโอกาสดีๆนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีผู้ใหญ่นะครับคอยช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้อะไรดีๆนะครับท่านสามารถ ได้โอกาสดีๆอยู่แล้วนะครับท่านติดต่อกับใครนะครับโดยเฉพาะถ้าติดต่อกับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของงานต่างๆก็ลุยได้เลยนะครับเพราะว่าเขาจะให้ เครดิตท่านนะครับเขาจะให้ความศรัทธาแล้วก็ให้งานท่านด้วยนะครับเราจะเห็นนะครับในไพ่นะครับท่าน พระสังฆราชนะครับก็ให้ความรู้ให้ แนวทางให้ทิศทางครับกับ สาวกที่อยู่ข้างล่างนะครับด้วยความเคารพนะครับก็ทั้งคู่นะครับก็ด้านซ้ายนะครับเป็นพระจันทร์ด้านขวาเป็นพระอาทิตย์นะครับก็ ให้ดวงตาเห็นธรรมนะครับให้แนวทางให้โอกาสต่างๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นไพ่ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นไพ่ที่ส่งเสริมให้ท่านนะครับประสบความสำเร็จนะครับมีโอกาสดีๆมี ตาที่มองเห็นโอกาสมากมายนะครับที่เกิดขึ้นคนอื่นมองไม่เห็นแต่ท่านเป็นคนที่มองเห็นโอกาสมาอย่างมากมายไพ่ใบที่2นะครับเป็นไพ่ คนที่จะมาเกี่ยวข้องที่ส่งเสริมให้ท่านได้พบโอกาสดีๆนะครับก็เป็น Page of Wands นะครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็น เด็กนะครับที่มีความสนใจใฝ่รู้นะครับชอบเรียนรู้ชอบทำงานนะครับถึงแม้ว่าทำงานผิดบ้างถูกบ้างมันก็ธรรมดาคนเริ่มใหม่นะครับเราก็ ค่อยๆไกด์กันไปนะครับหรือลักษณะนิสัยท่านเองครับ ก็เป็นคนที่อยากเรียนรู้อยู่แล้วนะครับทำงานได้หลายอย่างครับแล้วก็รับข้อมูลข่าวสารที่ดีนะครับ สิ่งนี้ก็จะเป็นจุดเด่น ของท่านนะครับโอกาสต่างๆที่ดีนะครับเพราะว่าในภาพท่านจะเห็นนะครับว่าเป็น เด็กถือไม้เท้านะครับที่หูข้างหนึ่งฮะหันไปฟังตรงนี้ครับฟังเสียงนกฟังเสียงกาฟังเสียงคนตัวนี้ก็ฟังสิ่งดีๆเข้ามานะครับนำข้อมูลข่าวสารที่ดีกลับมาเพื่อให้เรามีโอกาสที่ดีมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสิ่งเหล่านี้นะครับอยู่ที่ตัวเราเองนะครับเลือก ข่าวสารที่ดีๆเลือกสิ่งดีๆมามันก็จะตอบแทนกลับมาได้ในอนาคต ในเรื่องโอกาสต่างๆนะครับในคำแนะนำนะครับก็ยินดีสำหรับท่านเลยนะครับว่า ท่านได้ใบที่3เนี่ยเป็น9เหรียญนะครับ9เหรียญก็เป็นไพ่เศรษฐีนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสดีๆมานะครับแล้วก็หาคนช่วยนะครับหรือว่าตัวท่านเองหาข้อมูลข่าวสารที่ดีพอนะครับแล้วก็เที่ยงตรงเราก็สามารถที่จะปรับปรุงงานหรือว่าทำอะไรต่างๆให้ดีและสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากนะครับก็คือได้ไพ่9เหรียญนะครับเป็นไพ่ มหาเศรษฐีนะครับทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับมีเงินมีทองมี บ้านนะครับมีรถใช้นะครับตรงนี้ขนาดกำแพงยังเป็น เหรียญเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านนะครับมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับอย่าลืมว่า ใช้โอกาสนั้นให้เต็มที่แล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองนะครับได้สิ่งต่างๆรอบข้างมากมายนะครับมีคนคอย ประคับประคองมีคนคอยเอาอกเอาใจนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ท่านอาจจะเหนื่อยหน่อยในระยะแรกๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็จะประสบผลดีนะมีเงินมีทรัพย์สินเงินทอง ร่ำรวยได้ในชุดที่4นะครับเป็นเรื่องของสิ่งคุกคามภาวะคุกคามนะครับ ใบที่1นะครับเป็น The Chariot นะครับตรงนี้ก็เป็นไพ่เกี่ยวกับการเดินทางการท่องเที่ยวการอะไรต่างๆตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าการที่รถไปเสียหรือว่าการที่มีอะไรตะกุกตะกักติดขัดนะครับในเรื่องของการเดินทางการทำอะไรนะครับที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับหรือการที่เดินทางไปดูงานนะครับในต่างถิ่นต่างแดนเหล่านี้นะครับต้องระมัดระวังความปลอดภัยนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีอะไรต่างๆเสียหายเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เหตุการณ์ต่างๆล่าช้าลงนะอาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้นะครับการเดินทางไป ทางไกลในต่างประเทศก็ต้องระมัดระวังนะครับไม่ว่าเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับหรือว่าเรื่องอุบัติเหตุนะครับหรือว่าเรื่องสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเหล่านี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับหรือว่า ท่านที่ไปลงทุนนะครับในต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาเกิดภาวะคุกคามเกิดอะไรที่เราไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆของประเทศเรากับต่างประเทศไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าให้ดีก็ศึกษาสิ่งต่างๆให้ดีนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะผิดพลาดเกิดขึ้นได้จากการที่เราได้ดำเนินการไปแล้วนะครับในที่ต่างๆที่เราได้ดำเนินการไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็ต้องระมัดระวังนะครับต้องศึกษาหาความรู้เรื่องระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆให้ชัดเจนสิ่งที่ ทำให้เกิด สิ่งคุกคามกับเรานะครับก็อาจจะเป็นคนหรือว่าเป็นลักษณะนิสัยดั้งเดิมของตัวเราด้วยนะครับเราก็จะเห็นแต่เราก็จะได้ไพ่ควีนเหรียญนะครับควีนเหรียญก็นั่งทนทุกข์นะครับนั่งกอดเหรียญนะครับก็อาจจะเป็นคนที่ ลักษณะเป็นผู้หญิงนะครับที่เห็นแก่เงินนะครับหรือว่า จะเอาเรื่องเงินอย่างเดียวนะครับโดยไม่สนใจเรื่องอื่นเอาเงินอย่างเดียวโดยไม่สนใจว่าจะต้อง ทำตามกฎเกณฑ์ทำตามอะไรต่างๆทำให้เรามองข้ามตรงนั้นไปแล้วก็เกิดปัญหาเกิดเรื่องเกิดราวถ้าเป็นไปได้นะครับขอให้ ทำสิ่งต่างๆตามหลักตามเกณฑ์นะครับทำสิ่งต่างๆให้ตรงไปตรงมานะครับ ไม่ต้องคิดเองนะทำเองนะลองหาที่ปรึกษาที่ดีๆนะครับให้เขานะครับมาช่วยคิดให้เขามาช่วยวางแผนให้เขามาช่วยทำจะดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราดู จาก DNA ไพ่นะครับเราก็เห็นว่านะครับก็จะมีผู้หญิงนั่งก้มหน้ากอดเหรียญอย่างเดียวนะครับไม่มองซ้ายมองขวาเลยนะครับจะเอาท่าเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ถ้าเรามีลักษณะนิสัยอย่างนี้นะครับหรือว่าเรามี คนอย่างนี้อยู่ใกล้ชิดก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่า เขาอาจจะนำพา สิ่งที่เป็นปัญหา ที่จะเกิดขึ้นได้สำหรับเราได้ในอนาคต ไพ่ใบที่3นะครับเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาในเรื่องของภาวะคุกคามที่จะเกิดขึ้นกับท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันนะครับว่าได้ไพ่5เหรียญนะครับ5เหรียญนี่ อยู่หน้าประตูแล้วก็ไม่ยอมเปิดนะครับตรงนี้แม้แต่หมาเองก็ยังเห่าเลยนะครับจะกัดเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สำคัญนะในส่วนการสำรองเงินฉุกเฉินไว้นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตการวางแผนทางการเงินที่ดีนะครับการรู้จักการประหยัดมัธยัสถ์นะครับจะช่วยส่งเสริมให้ท่านนะครับสามารถรอดพ้นวิกฤตต่างๆนานาได้นะครับไม่ต้องไปอาศัยคนอื่นเขานะครับว่าจะขอเข้าไปในบ้านเคาะเท่าไหร่เขาก็ไม่ให้เข้านะครับหรือว่า เดินเข้าไปใกล้ประตูอาจจะโดนหมากัดดังรูปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราพึ่งตัวเองดีกว่านะครับไม่ว่าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับเรื่องกิจการเรื่องอะไรต่างๆถ้าเรามีเงินสำรองนะครับมีการวางแผนที่ดีนะครับเราก็สามารถที่จะพ้นผ่านอุปสรรคต่างๆนานาที่จะเกิดขึ้นได้นะครับสำคัญก็คือต้องวางแผนการเงินให้รอบคอบ นั่นเอง